ไดอารี่ชีวิตวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ยี่สิบเก้า วันที่ปักหลักอยู่ที่นี่ก็ทำให้คิดถึงบ้านครับ เดี๋ยวนะครับท้องฟ้า ส่วนหนึ่งก็กำลังจะ เ, เรียกว่าตะวันตกดินนะฮะ เวิ้งสุดไกลหูลูกตาก็คือมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับ ผู้คนในยามนี้ก็กำลังจะกลับบ้านกันนะฮะ เราก็ตั้งใจว่า ยี่สิบเก้า วันที่ปักหลักที่นี่ที่นี่ก็เกือบหนึ่งเดือน สิ่งที่ได้พบได้เห็นก็คือความเป็นอยู่ของประชาชนที่นี่ ก็มีความแตกต่างกันตามฐานานุรูปเรียกว่าตามอัตภาพแห่งตน คนรวยก็มีรถใช้คนที่ยังไม่รวยก็ <laughs> ก็ต้องเสาะหากันเหมือนกับประเทศใดๆในโลกนี้เหมือนกันนะครับ ที่มีทั้งผู้คน ที่ลำบากและก็ผู้คนที่ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น รายงานจากชั้นสามของที่ทำการ บริษัทไทยเซียร่าลีโอนจำกัด ยี่สิบเก้า วันที่ได้เห็นก็คือที่นี่ จะมีสถานีวิทยุ บี บี ซี เรียกว่า บี บี ซี World Service ของอังกฤษนะครับมาปักหลักที่นี่และก็มี วี โอ เอ และก็มีสถานีวิทยุของจีน สถานีโทรทัศน์ที่นี่มีอยู่สองช่องเป็นระบบอนาล็อก ยังเป็นขาวดำอยู่นะครับ ประชาชนที่นี่ต้องการอยากจะมีดิจิตอล อยากจะได้ดูรายการดีๆจากแถบอาเซียนบ้างไม่ว่าจะเป็นรายการ มวยไทย รายการกีฬารายการวัฒนธรรมของอาเซียน ที่จะทำให้เขารู้จักทวีปเอเชียและก็คนอาเซียนได้มากยิ่งขึ้น เราจะทำยังไง ถ้าถามว่าที่นี่การใช้มือถือ หรือโทรคมนาคมเขาก็ค่อนข้างจะ มีใช้กันแทบทุกคนนะครับ มีใช้กันเยอะนะฮะ ไปไหนมาไหนเราก็เห็นคน โทรศัพท์ คุยกันเป็นว่าเล่นเหมือนกับบ้านเราเหมือนกัน แต่ที่นี่ ก็มีการทำธุรกิจหลายๆอย่างเท่าที่ทราบนะครับมีบริษัทมือถือมาจากอินเดีย และก็จากประเทศจีนนะครับ ร่วมทุนกับ ทางที่นี่กับเซียร่าลีโอนมาปักหลักอยู่ที่นี่ สองสามบริษัทนะครับ จะเห็นได้ว่า ความสัมพันธไมตรีระหว่างไทยกับเซียร่าลีโอนนั้น ห่างไกลกันเหลือเกินนะครับ เราเคยเชื่อมโยงสัมพันธภาพหรือว่าสัมพันธไมตรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ก็ สามสิบสี่สิบ ปีแล้วยังไม่มีอะไรคืบหน้า การค้าขายก็มีตัวเลขเพียงเล็กน้อย โอกาสอันดีนะครับ ผมได้เก็บภาพหลายๆภาพของเซียร่าลีโอนให้ท่านได้เห็นว่า คนที่นี่ตื่นตัวไม่ว่าจะเป็นด้าน การค้าการขายการประกอบธุรกิจ การทำธุรกิจหลายๆอย่างนะครับ ก็ถือว่า ดีทีเดียว เห็นรถบัสไหมครับกำลังออกมาเป็นรถโดยสารประจำทาง เอาละครับรายงานแค่นี้ก่อนนะครับ จากชั้นสาม ที่ทำการบริษัทไทยเซียร่าลีโอนจำกัดและไทยเซียร่าคอนสตันจำกัด ที่นี่ก็ตะวันพลบค่ำพอดี ตะวันตกดินนั่นแหละครับ ผมประยูร จันทรุสอนนะครับรายงาน